คำถามคือว่าแล้วบ้านหลังนี้จะมีเคาน์เตอร์บาร์หรือเปล่า เพราะว่าลักษณะของครัวที่มันเป็น open คืออย่างนี้เขาเรียกครัวโป๊นะ คือไม่มีอะไรบังหน้า เวลาเรามองเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นแบบทั้งหมดเลยอะ แล้ว ถ้าเกิดบ้านคุณรกอะคุณจัดไม่เรียบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ บ้านมันจะไม่สวยอะบรรยากาศมันจะเสีย เพราะนั้น อืม ตรงนี้สามเมตรห้าสิบใช่ไหมสามเมตรเก้าสิบจากห้าเมตรเจ็ดสิบมันตรงนี้มันก็จะเหลือเมตรเจ็ดสิบ เมตรเจ็ดสิบเนี่ยหักไปหกสิบก็จะเหลือแค่เมตรสิบ ตรงนี้ ตรงนี้เหลือเมตรสิบปึ๊บ เหลือเมตรสิบใช่ไหม ถ้าเกิดเราจะงอกออกมาตรงนี้ ตรงนี้เป็นประตูเข้าออกข้างหลังบ้าน ตรงนี้เป็นหน้าต่างนะ ถ้าเราจะงอกออกมาเป็นตรงนี้ดีไหม นี่ อย่างนี้ แล้วก็โต๊ะกินข้าวก็อาจจะหันแนวนี้ ก็อาจจะเป็นไปได้ อาจจะเป็นไปได้นะ บ้านมันก็จะดูสวยขึ้น อันนี้คือไอเดียนะ เราก็สเก็ตไป นะ อ่ะ ง่ายๆ iPad มันดีตรงนี้ ผมจะ ผมจะ copy ตรงนี้ไว้ก่อน นะ copy ไว้ก่อน บวกมาอีกหนึ่งแผ่น select page with content อ่า มาละปึ๊บ นะ ถ้ากับผมมีสองแผ่นเนี่ย เห็นไหม เหมือนกัน เราก็ลบ อันนี้ไอเดียแรกเราก็ไม่เอา เราลบทิ้งไป เราลบทิ้งไป เสร็จปุ๊บ เราก็ ถ้าเกิดเราทำเป็นตัว U ถ้าเกิดเราทำเป็นตัว U แบบตามสเก็ตเลยจริงๆก็ ถ้าเกิดเราทำเป็นตัว U แบบตามสเก็ตนะ ไอเดียมันทำได้อย่างนี้ฮะ ไอเดียทำได้อย่างนี้ แหม ตรงนี้มันต้องเป็นผนังอะ มันถึงจะสวย สันไปเลยอะ จะสวยกว่า จะสวยกว่า แล้วก็อาจจะเป็นมุมนี้มันใกล้นะ มุมนี้มันเดินเข้าเดินออกใกล้กว่า ก็ตัดออกมาให้มันเป็นตู้เย็น ใส่ไปตู้เย็น แล้วก็ตรงนี้เป็นหน้าต่าง เป็นซิงค์ อืม นะ แล้วก็เตา <laughs> เหลือ เหลือตำแหน่งสุดท้ายครับ เตา มันควรอยู่ใกล้ซิงค์หน่อยตรงนี้ อืม จบแล้ว แค่นี้เอง พอเราได้ฟังก์ชันนี้แล้วใช่ไหม โต๊ะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นเข้าออกนะ ตรงนี้เป็นเข้าออกหลังบ้านเนี่ย นะ ไอ้ตรงนี้คือทางชานหลังบ้าน อืม ตรงนี้ทางเข้าออก เอ่อ จริงๆผมก็ไม่แฮปปี้นะ ถ้าเกิดจะเอาโต๊ะมาตั้งตรงกลางแล้วต้องเดินอย่างเงี้ย เพราะใจจริงๆผมอยากจะ วางโต๊ะด้านนี้มากกว่าให้เปิดทางเดินน่ะเป็นอย่างเงี้ย เออเอางี้ดีกว่าไม่งั้นมันไม่ work อ่ะมันมันเกะกะ นะมันเกะกะเอาไหม ผมวางงี้ดีกว่าตรงนี้ที่นั่งนะ ผมทิ้งไว้นะหนึ่งเมตรเมตรเมตรแปดสิบ ประมาณแปดสิบเซน เก้าสิบเซน แล้วก็ หนึ่งเมตรตรงนี้ แล้วก็เก้าสิบโอเค ตัวโต๊ะก็ประมาณสองเมตรเมตรแปดสิบก็พอ เมตรแปดสิบ ถ้าวางด้านนี้ อืม อืมโอเค นี่ลงตัวแล้ว นะเราก็จะใช้วิธีเนี่ยเดินจากตรงนี้ออกตรงนี้ เดินจากตรงนี้ไปนี่นะเดินทางด้าน circulation นะเราก็ต้องคิดด้วยว่าให้มันสะดวก ไอ้พวกนี้ลูกค้าเองอาจจะได้มุมหนึ่งแต่เขาไม่รู้แนวทางการทฤษฎีการออกแบบเพราะนั้นตรงนี้เราต้องให้เขานะเพราะเขาให้เราออกแบบให้เราต้องให้เขา ตรงนี้ก็ อ่ะจบแล้วถ้างั้นได้แล้ว คราวนี้เราก็มาดูกันครับว่าแล้ว ห้องเก็บของเขาที่เขาต้องการเนี่ย เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยตรงนี้นะพูดถึงตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่ทำเป็นห้องได้แต่ทำเป็นตู้ได้ตู้ก็เก็บของได้เหมือนกันแล้วก็ซ่อนหน้าบานให้เรียบๆไปมันก็จบละ นึกออกไหมฮะนะ เดี๋ยวผมต้องเข้าสเกลใหม่เพราะผมขยับหลายรอบ นะต้องเข้าสเกลใหม่ ห้าเมตรหกสิบ ห้าเมตรหกสิบ โอเคได้ละจบ เสร็จปุ๊บเวลาเราขยับเราอย่าอย่าอย่าซูมมันนะเวลาเราขยับในแอปเนี้ยเราก็เลื่อนเอาเลื่อนก็คือสองนิ้วสองนิ้วเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา นะฮะตรงนี้อุ้ย ตรงนี้นะครับเราทำเป็นตู้เก็บของได้ก็คือตู้คำว่าตู้เก็บของเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะให้ความลึกอยู่ที่หกร้อยนะครับแล้วตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะครับซึ่งมันถูกดีไซน์องค์ไปเลยเนี่ยนะฮะ center นะผมจะเอาทีวีแปะตรงนี้ นะทีวีแปะตรงนี้แล้วก็ ด้านบน ด้านบนกับด้านล่างเนี่ยเราจะทำเป็นตู้นะซึ่งตู้ความลึกของตรงนี้ ตรงนี้ผมต้องยอมปิดทิ้งไป นะผมเปลี่ยนสีก่อน นะปิดทิ้งไปเราเหลือแค่เราเหลือแค่สี่สิบ สี่ร้อย ได้ โอเคนะครับแล้วตู้โชว์ตู้โชว์มีสองที่ก็คือตรงก้อนนี้ แล้วก็ก้อนนี้ซึ่งแล้วแต่ว่าลูกค้าจะ เรายังไม่รู้เราดูว่างบประมาณมันได้หรือเปล่าแต่ถ้าให้เราเลือกด้วยความที่ว่าเราเป็นดีไซเนอร์ เราก็ต้องมองว่าสไตล์ที่ลูกค้าต้องการคือเป็น เป็นเป็นโมเดิร์นคลาสสิกเนี่ย ถ้า เอางี้ถ้าอย่างนั้นรู้แล้วเป็นโมเดิร์นคลาสสิกตรงนี้ไม่เหมาะเป็นบิว ตรงนี้ตรงนี้ไม่เหมาะเป็นบิวตรงนี้ตรงนี้ไม่เหมาะเป็นบิว เหมาะที่จะเป็นเป็นคอนโซลหรือเป็นตู้ลอยๆเก๋ๆเนี่ยมาตั้งปึ้งไปตัวหนึ่งแล้วอาจจะตั้งโคมไฟเนี่ยอาจจะเป็นตู้แบบ นะฮะอาจจะ อาจจะประมาณนี้ก็ได้นะครับเนี่ย นะ เราก็อาจจะตั้งโคมไฟอะไรอย่างเงี้ย นะ มีมีภาพมีอะไรเงี้ยก็คืออาจจะเป็นตู้อย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็ตั้งเข้าไปตรงนี้ คราวนี้ถ้าเกิดว่ามัน คือคือจริงๆแล้ว แหมตัดสินใจยาก ฟังก์ชันตรงนี้ปกติแล้วถ้าเป็นทาวน์เฮาส์นะที่ผมทำประจำเลยเราจะใส่ตู้ที่มันเป็นตู้รองเท้าตู้เก็บของที่เป็นหน้าบานทึบ เวลาที่จะออกจากบ้านเนี่ยปุ๊บเนี่ยเข้าออกเนี่ยเราก็เอาตู้รองเท้ามาใส่ตรงนี้ได้นะแต่ว่าบ้านบางหลังก็จะมีผนังออกมาอย่างเงี้ย แล้วก็ ใส่ตู้รองเท้าเข้าไปตรงบริเวณผนังตรงนี้แล้วก็ทำหลังคา เอาเป็นว่าบ้านหลังนี้เราเสนออย่างนี้ก่อนตรงนี้ไม่มี นะอ่ะจบแล้วสำหรับบ้านที่เป็น แปลนนะฮะแปลนที่เป็นสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกโอเคตะกี้เรายังไม่ตัดสินใจนะว่าตกลงเรากลับมาดู option นี้ก่อนเนี่ย option นี้ ว่าเนี่ยครัวเนี่ยว่าเราจะ ว่าเราจะเอาแบบมีเคาน์เตอร์ไหมสมมติถ้าเกิดว่าเราจะเอามีเคาน์เตอร์เป็น option ก็ได้นะเนี่ยตรงนี้ก็เป็นตู้เย็นนะ ตรงนี้เป็นตู้เย็นตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ แต่จะอึดอัดหน่อยตรงนี้จะอึดอัดหน่อย นะฮะ ปึ๊บแล้วก็ตรงนี้เหมือนเดิม ซิงค์นะครับ แล้วก็เตาอยู่ตรงนี้ อ่า อันนี้จะไม่โป๊จะไม่โป๊คือจะดูแล้วปิดมิดชิด เป็น option ก็แล้วกันให้ลูกค้าเลือกสองแบบ นะ คือคือเทคนิคในการเสนอเนี่ย สมมุติว่าถ้าเรามี choice สอง choice นะคืออันนี้เป็นเทคนิคเลยนะผมจะบอกเลยว่า เวลาที่ผมเสนอแบบลูกค้าเนี่ยถ้าเราเสนอไปแบบเดียว ลูกค้าจะไม่ตัดสินใจ เพราะว่า ถ้าเกิดชอบก็โอเคอ่ะ โดนคุณต้อง convince แบบสุดอะเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมาชอบแบบนี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามอันนี้เป็นเทคนิคนะแล้วผมใช้ของผมมาบ่อยจนกระทั่งรู้เทคนิคคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเสนอสองแบบ A B ซ้ายขวาบนล่าง อะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ย มันจะออกมาหนึ่งอันทันที แปลกไหมแปลกไหมเหมือนกับเราเงี้ยเวลาที่เราทำข้อสอบอัตนัย ตั้งคำถามมาเสร็จปุ๊บเอ้ย ถามว่า จังหวัดที่คุณชื่นชอบ มีอะไรที่คุณ เอางี้สมมุตินะเขาบอกว่าจังหวัดที่คุณอยู่มีอะไรสิ่งที่คุณชื่นชอบบ้างแล้วขีดเส้นใต้มาฟับฟับฟับแล้วให้คุณตอบโอ้โหบรรเจิดทีนี้นั่งคิดโอ้โหยาวอะนานมันหลายเรื่องแต่ถ้าเป็นเป็น choice อะกขอคงอเห็นไหมไม่ต้องคิดมากเลย เฮ้ย กีฬา อากาศดีทะเลสาบแล้วก็อาหารอร่อย นะมันเนี่ยแหละคือชีวิตจริงคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆคือสมองคนเราบางทีถ้าเกิดมีเขาเรียกว่ามีจุดอะไรที่ต้องตัดสินใจจุดชี้นำเนี่ยมันจะโฟกัสตรงนั้นแต่ถ้าเกิดมันไม่มี choice มานะโอ้โหเนี่ย นั่งนึกแล้วเออเฮ้ย จังหวัดเรามันมีอะไรวะ นั่งนึกไปนึกมาลืมไปแล้ว <laughs> ทีนี้เลิกเลิกเลิกเล่นเลย นะอันนี้เป็นเทคนิคก็โอเคทีนี้เราได้แล้วหลังจากที่เราได้สองชั้นมาเรียบร้อยแล้วไปดีไซน์เดี๋ยวไปต่อกันว่า step ที่ผมจะเอาตัวนี้ไปทำสามมิติ เป็น ไป SketchUp ผมใช้ SketchUp นะทำยังไงเพื่อที่จะให้เสิร์ฟลูกค้าได้เร็ว แล้วก็ดูงบประมาณที่มันไม่แพงโอเคนะครับสวัสดีครับ